เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อคนน่านกับสันติภาพ อินทรพัฒน์
เพื่อวงการกีฬาเพื่อประเทศชาติ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการกลาง จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เพื่อแก้ไขปัญหาเปตอง ที่จะแข่งขันในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 สถานที่จัดการแข่งขันคือจังหวัดสงขลา ได้มีการประชุมทางไกลกับคณะทำงาน เกี่ยวกับสนามแข่งขัน ได้มอบภารกิจให้คณะทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย คณะทำงานจะเดินทางไปตรวจความพร้อมของสนามแข่งขันกับผู้รับผิดชอบในพื้นที่ที่จังหวัดสงขลา ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อวงการกีฬาของชาติ ด้วยความขอบคุณ